สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ค่ะ ก่อนอื่นปิ๊งขออภัยด้วยนะคะที่ลงคลิปช้าต้องขอโทษจริงๆพอดีปิ๊งติดภารกิจนิดหน่อยนะคะ แต่ก็พยายามที่จะ อัพคลิปนะคะให้เร็วที่สุด คราวนี้นะคะเราจะมาดูดวงกันภาพรวมกันนะคะว่าในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 17 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมแต่ถ้าเกิดใครที่เทียบดวงรู้ลัคนาตัวเองก็สามารถดูรูปแบบลัคนาได้ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่กด Subscribe กดติดตามช่องปิ๊งไว้แล้วก็คอมเมนต์กันมาดีๆนะคะรับพลังงานบวกๆร่วมกันวันนี้พิเศษด้วยเห็นไหมมีน้องหมูนุ่มด้วยนี่ ออน FC หน่อยอย่ามาเกะกะไพ่สิลูกแม่จะดูดวงให้ FC นะคะอ่ะมาเลือกไพ่กันก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 เรียบร้อย 12 ใบ ก็จะมีแมวอ้วนอ่ะมันนอนอ้วนอยู่ข้างๆ แต่เราก็ทำงานของเราไปได้เรื่อยๆ อ่ะใบแรกมันยังไงชาวลัคนาราศีพิจิกคิดแต่เรื่องเงินเลยใช่ไหม <laughs> ตนุกดุมพะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะลาภะและสุดท้ายค่ะคือตำแหน่งวินาศนะคะใบแรกไม่ต้องคิดอะไรเลยชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้คิดแต่เรื่องเงินอ่ะก็ไม่แปลกนะคะตอนนี้มันก็จะมีแต่เรื่องเงินทั้งนั้นแหละที่เราอาจจะต้องคิดเป็นหลักนะคะถึงแม้จะมีเรื่องอื่นเนี่ยเข้ามามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คือไพ่ขึ้นมาเงินมันก็ไม่ได้หมายความว่าในเรื่องของเงินเสมอไปมันอาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยณเวลาเนี้ยคุณมองในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตเป็นหลักอย่าลืมนะคะคุณเป็นกลุ่มคนธาตุน้ำฉะนั้นบางทีเนี่ยคุณอาจจะแบบระเหยเลื่อยเปื่อยหรืออะไรไปแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับคุณมองนะในเรื่องของการวางแผนชีวิตมากขึ้นนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบใช้เงินแบบเกินตัวมากเกินไปหรือว่ามีในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรต่างๆซึ่งมันอาจจะเป็นความฝันของคุณน่ะแล้วคุณก็มาแบบเริ่มเซตตัวเองแล้วว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องนี้ฉันจะแบบเหมือนกับ ทำให้ชีวิตฉันนะมั่นคงมากขึ้นนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วพอคุณมี mindset ดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดสรรการบริหารมันอาจจะเชื่อมโยงนะคะทำให้ในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินของคุณเนี่ย ดีมากขึ้นด้วยหมายถึงอะไรคุณอาจจะมีการแบ่งนะคะหรือการบริหารรายรับรายจ่ายที่คุณเนี่ยมีการคิดมากขึ้นว่าเอ๊ะอันนี้มันจำเป็นไหมหรืออะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงได้อะไรที่มันตัดไปได้โดยที่คุณไม่ได้แบบเสียผลประโยชน์อะไรมากมายบางคนนะจ่ายเงินนะกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมากเกินความจำเป็นช่วงนี้ก็คือถือว่าเป็นช่วงที่คุณเซตตัวเองนะคะสภาพคล่องทางการเงินดีแบบนี้แล้วนะคะก็มีในเรื่องของเกณฑ์เสียเงินเช่นเดียวกันถ้าเกิดมองในเรื่องของเกณฑ์การเสียเงินเนี่ยให้ระวังในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับบุตรหลานแล้วก็บริวารอาจจะมีบุตรหลานบริวารเจ็บป่วยนะคะยิ่งบางคนแบบ มีลูกแล้วหรือว่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแบบนี้ก็อาจจะเสียเงินไปกับการดูแลตรงนั้นนะคะก็ทำให้คุณเนี่ยอาจจะหมดเงินไปกับตรงนี้ในระหว่างเดียวกันนะคะในเรื่องของงานเนี่ยอาจจะหนักหน่วงไปบ้างนะคะบ้างไหมล่ะไพ่ขึ้นมาเป็นนี้พูดคำสวยๆเอาไว้ก่อนเดี๋ยว FC ตกใจมันก็เหนื่อยแหละนะคะมันก็เหนื่อยแต่คุณสู้ไหมคุณสู้แต่เพียงแต่ว่าไอ้ความสู้ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่า มันจะไปถึงไหนไหนดูซิ เหนื่อยอะแล้วก็ให้ระวังนะคะเพื่อนร่วมงานด้วยอะดูสิมีดเสียบหลังแบบนี้ให้ระวังนะคะการแทงข้างหลังการพูดจาทำให้เข้าใจผิดหรือว่าเรื่องเสื่อมเสียเพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของวินาศเองเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยมันอาจจะมีคนบางคนเนี่ยเข้าใจคุณผิดทำให้คุณเนี่ยคิดมากแล้วก็วิตกกังวลเกิดขึ้นมันเกิดจากในเรื่องของการสื่อสารน่ะนะคะซึ่งอริของคุณเนี่ยนะคะมีไหมอริของคุณมีแน่นอนให้ระวังคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะเขาจะเป็นเหมือนกับสายเสี้ยมทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจคุณผิดบางทีเนี่ยคุณแบบคิดแค่นี้เขาไปต่อยอดเขาไปแบบพูดให้มันดูยิ่งใหญ่อลังการทำให้คนอื่นเนี่ยมองคุณในแง่ร้ายแต่ว่าคุณเชื่อไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อะไรก็แล้วแต่ใครก็แล้วแต่ที่คิดไม่ดีกับคุณหรือว่าเขามองคุณด้วยอคติเนี่ยคุณก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะมันเหมือนถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณทำแบบไหนคุณเป็นแบบไหนฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือใช้ในเรื่องของระยะเวลาแล้วกันนะคะระยะเวลาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่พิสูจน์คนว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนแบบไหนยังไงเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเข้ามากระทบเนี่ยอยากให้คุณนิ่งมากที่สุดใจเย็นมากที่สุดแล้วก็โฟกัสแค่ในเรื่องของการทำงานของตัวเองหน้าที่หรือความรับผิดชอบของตัวเองเท่านั้นเองนะคะส่วนในเรื่องของเพื่อนนะคะในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับข่าวนะคะซึ่งอาจจะเป็นในด้านลบหมายถึงอะไรมีเพื่อนเจ็บป่วยนะคะเกิดขึ้นทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสไปแวะเยี่ยมเยียนหรือว่ามีในเรื่องของการส่งข้อความการติดต่อตามช่องทางต่างๆนะคะเพื่อจะอัปเดตหรือว่าถามในเรื่องของอาการกันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ตำแหน่งพันธุเกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็ต้องระมัดระวังจะทะเลาะกันไปหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ระวังทะเลาะกับผู้ใหญ่เพศชายนะคะ จะมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันนะคะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย สักพักนึงมันก็จะดีขึ้น แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับดูอึมครึมนิดนึงนะ เพราะว่าการทะเลาะกันมันก็จะเป็นเรื่องเดิมๆ เหตุการณ์เดิมๆเรื้อรัง แต่เพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรเข้ามากระทบมากเป็นพิเศษ หรือพูดง่ายๆว่าอาจจะมีการเถียงกัน ที่ผ่านมาอาจจะแค่ไม่พอใจต่างคนต่างเดินหนี แต่ว่าในเดือนนี้อาจจะมีการเถียงกัน มีการมีปัญหากันถึงขั้นแบบมานั่งคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังคำพูดเอาไว้ เพราะว่าขึ้นมาว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ตอนที่ตัวคุณเนี่ยนะคะพูดหรือว่ามีในเรื่องของการตอบโต้อะไรไปเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันจะส่งไปในทิศทางที่จะเสียนะคะทางในทิศทางลบมากกว่าที่จะเป็นทิศทางบวกนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย ปิ๊งมองว่ามันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะให้คู่ของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ อาจจะมีเงื่อนไขในเรื่องของการต่อรอง แล้วก็ในเรื่องของเงื่อนไขหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังกับเขาอาจจะทำให้คู่ของคุณอึดอัดในระหว่างเดียวกัน เขาอาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่พยายามที่จะตีกรอบคุณให้คุณทำอย่างนั้นอย่างนี้คุณก็จะอึดอัดเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ายังคบกันอยู่ไหมก็ยังคบกันอยู่นะคะ เป็นแค่ในเรื่องของความคาดหวัง ซึ่งกันและกันนะ ซึ่งความคาดหวังเนี่ยพื้นฐานมันมาจากในเรื่องของความรัก เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดคนสองคนมีในเรื่องของความรักอ่ะ มันไม่มีทางที่จะปล่อยมือจากกันอ่ะ ต่อให้คุณแบบไม่เข้าใจกันขนาดไหนอ่ะ สุดท้ายมันก็จะมีในเรื่องของจุดที่มันลงเอยหรือจุดที่มันทำให้เราเนี่ยยังอยู่ด้วยกันได้นะคะ ส่วนคนโสดค่ะ คนโสดเป็นยังไง คนโสด โสดแน่ๆนะคะ ตอนนี้ไม่คิดเรื่องอะไรเลยนะ แค่คิดถึงเรื่องการมีคู่เป็นยังไงคะ ปวดหัวเครียดไม่สบายใจนะคะ มีคู่ก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่า แล้วช่วงนี้คนที่เข้ามาเนี่ยต้องระวังนะ เขาจะมาหลอกคุณ ระวังเสียเงินนะคะ ไปกับในเรื่องของการเชื่อใจการไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ฉะนั้นอยากจะให้คุณโสดต่อไปดีกว่า ในเรื่องของเกณฑ์การคบใครหรือว่ามีคนเข้ามาเนี่ยในช่วงนี้ไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นะ ฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะคุยคุยได้ แต่ว่าไม่ให้ใจไม่ให้ของไม่เปย์อะไรทั้งนั้น เพราะว่าอะไรต้องย้ำก่อนชาวลัคนาราศีพิจิกมีความใจอ่อน บทจะใจอ่อนก็ใจอ่อน บทที่จะแบบสวมบทแบบไม่ฉลาดก็แบบไม่รู้เรื่องเลย คือคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีอ่ะ คุณไม่ได้มองใครแบบด้วยทัศนคติที่มันเป็นลบอะไร คุณจะเหมือนกับ เอ้ย คนนี้ก็ดี คนนี้ก็ดีอะไรเงี้ย คุณไม่ได้คิดอะไรมาก คนไหนดีกับฉัน ฉันก็ดี คนไหนไม่ดี เออ ก็ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง ฉะนั้นต้องระวังคนที่มาดีกับคุณในช่วงเวลาแรก แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งระยะหนึ่งเขาทำให้คุณตายใจ เขาอาจจะทำให้คุณเสียใจได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะนะ สุขภาพขึ้นมาให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการปวดแขนปวดไหล่ข้างใดข้างหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเป็นเรื้อรังอยู่แล้วแหละ เกณฑ์อุบัติเหตุให้ระวังในเรื่องของการลื่นการหกล้มนะคะ เวลาเข้าห้องน้ำเวลาเดิน ทำกับข้าวหรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงก็ระวังขาพลิกขาแพลงนะคะส่วนตำแหน่งสุภะค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขึ้นมานะคะถ้าเกิดสมมุติว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณปิ๊งมองว่ามันเป็นในเรื่องของการปฏิบัติใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ติดบนหรือใครที่มีความคิดในเรื่องของการอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะอยากจะหามุมสงบให้กับตัวเองคุณทำเลยนะเพราะว่าขึ้นมาว่าตัวคุณอาจจะห่างไกลในเรื่องนี้หมายถึงอะไรตัวคุณอาจจะไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาหรือว่าบางทีตัวคุณเนี่ยจะโฟกัสแต่ตัวเองมากเกินไปแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเวลานั่งสมาธิสวดมนต์นะคะปฏิบัติเองที่บ้านก็ได้ก็ถือว่าเป็นการเสริมกำลังเสริมบุญให้กับตัวคุณเองด้วยค่ะส่วนนะคะการทำบุญเสริมในเดือนนี้ การทำบุญเสริมในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดจะทำบุญเนี่ยนะคะให้เน้นไปในเรื่องของการบริจาคนะคะอาจจะเป็นการบริจาคเสื้อผ้าของที่ไม่ได้ใช้ใดๆก็แล้วแต่แล้วก็เป็นการนะคะร่วมบุญนะคะบริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างๆที่รักษาเกี่ยวกับโรคหัวใจนี่ตามนี้เลยนะคะและตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันก็คือตำแหน่งลาภะเกี่ยวกับโชคลาภโชคลาภมีไหมปิ๊งมองว่ามีเกณฑ์ 50-50 โชคลาภจะมาจากไหนจะมาจากที่บ้านค่ะเล่นเลยเลขที่บ้านนะคะหรือว่าทะเบียนรถต่างๆแต่ว่าตำแหน่งมันขึ้นมามันเกี่ยวกับที่บ้านเป็นหลักนะคะส่วนไพ่เลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบให้ปิ๊งจะหยิบไพ่เลขนำโชคให้ทั้งหมดนะคะ3ใบ3ใบนี้ก็คือจะเป็นเลขเด่นแล้วก็เดี๋ยวปิ๊งจะขยายเลขรองให้นะคะว่าเลขรองเนี่ยจะเป็นเลขอะไรบ้าง 1 2 3 4มีเลขอะไร มี3ค่ะ9ค่ะ5ค่ะ3 9 5ตามนี้เลยนะคะแล้วก็เลขรองลงมาอย่าลืมค่ะเลข9สามารถแทนค่าเลข6ได้ฉะนั้นเลขรองก็คือจะมีเลข6แล้วก็เลข2ค่ะก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปนะคะง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.